วันนี้เป็นวันเข้าพรรษา แต่ว่าของวัดท่าขนุนอธิษฐานพรรษาไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว เหตุเพราะว่า ในกฐินะขันธกะ ในพระวินัย กล่าวถึงการจำพรรษาและอานิสงส์กฐิน กล่าวไว้ว่าผู้ที่จะรับกฐินได้ต้องจำพรรษาครบไตรมาส คือ3 เดือนเต็ม คราวนี้ถ้าท่านทั้งหลายอธิษฐานพรรษาในวันนี้ สมมติว่าตั้งแต่ได้อรุณ6 โมงเช้า แล้วเราไปอธิษฐานพรรษาตอน1 ทุ่ม ก็แปลว่าท่านทั้งหลายขาดพรรษาไป13 ชั่วโมง ซึ่งวัดส่วนใหญ่มักจะทำกันแบบนี้ แล้วการออกพรรษา ทางวัดท่าขนุนจะไปออกพรรษาปวารณาต่อกันในวันตักบาตรเทโว เพื่อให้มั่นใจเลยว่าอยู่ครบถ้วน3 เดือนเต็มๆ เรื่องของพระธรรมวินัยจึงเป็นเรื่องที่พระเราต้องระวังกันเอง ไม่ใช่รอให้คนอื่นมาบอก สิ่งแรกที่ทางวัดท่าขนุนบอกกล่าวแก่นาคที่มาบวช ก็คือศีลพระมีอะไรบ้าง ช่วงที่เป็นนาคต้องศึกษาและระวังรักษาเอาไว้ให้ดี เราจะไปรอคนอื่นมาบอกมากล่าวไม่ได้ เพราะพระพุทธเจ้ากล่าวไว้ถึงสาเหตุของการต้องอาบัติคือศีลพระที่ขาด 1ต้องโดยไม่ละอาย คือรู้อยู่ว่าถ้าทำแบบนั้นแล้วศีลขาดแต่ก็หน้าด้านทำไป 2ต้องโดยไม่รู้ ก็คือไม่พยายามที่จะศึกษาว่าศีลพระมีอะไรบ้าง 3ต้องโดยสำคัญว่าควรในของที่ไม่ควร อย่างเช่นว่าไปกินเนื้อสัตว์ต้องห้ามเช่นเนื้อหมาเนื้อหมีเนื้องูคิดว่าไม่เป็นไร แต่เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าห้ามเอาไว้ สำคัญว่าไม่ควรในของที่ควร อย่างเช่นว่าฉันยาดองด้วยน้ำมูดเน่าเพื่อรักษาโรค ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะฉัน และสุดท้ายต้องโดยลืมสติ รู้แต่ลืมไปเพราะศีลมีมาก หรือว่าเห็นสาวสวยแล้วขาดสติ อันนั้นช่วยไม่ได้ ในเมื่อเป็นเช่นนั้น เราไม่มีข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับศีลพระ ธรรมก็คือศีลขาด ไม่ต้องรอให้ศาลตัดสิน ไม่ต้องรอคนอื่นมาบอก ทำเมื่อไรโดนเมื่อนั้น แล้วถ้าเป็นอาบัติหนัก ก็ขาดจากความเป็นพระไปเลย อย่างเช่นว่าหยิบฉวยสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ ราคาได้1 บาทขึ้นไป เราต้องระมัดระวังตัวเอง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถึงขนาดห้ามไม่ให้ภิกษุลูบคลำผลไม้หรือข้าวเปลือกที่ติดอยู่กับต้น เพราะเกรงว่าถ้าเมถัยจิตคิดอยากได้ แล้วเด็ดไปก็แปลว่าโดนอาบัติ อาจจะศีลขาด แต่สามารถแสดงคืนได้ หรือว่าถ้าราคาเกิน5 มาสก ขาดจากความเป็นพระไปเลย จึงเป็นเรื่องที่เราท่านทั้งหลายต้องสำนึก ว่าพระเราราคาถูกมาก โดยเฉพาะในส่วนของการรักษาศีล สมัยนี้ในเรื่องของศีลพระรักษายากมาก เหตุที่ยากก็เพราะว่าโทรศัพท์มือถืออยู่ในมือพระเณร ถ้าไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจ โอกาสที่โดนอาบัติมีสูงมาก สมัยก่อนที่อาตมาภาพยังรับโทรศัพท์ด้วยตัวเอง 4 ทุ่มกว่า 5 ทุ่มมีเสียงผู้หญิงโทรเข้ามา ถามหาบุคคลนั้นบุคคลนี้ พอบอกว่าโยมน่าจะโทรผิดเพราะนี่เป็นวัด โยมบอกว่าไม่เป็นไรขอคุยด้วยกำลังเหงา อาตมาภาพก็เลยบล็อกเบอร์ทิ้งไปเลย มันเป็นเรื่องที่เราต้องระมัดระวังด้วยตัวเอง ไม่ใช่พอถึงเวลาเห็นส่งไลน์มา โปรไฟล์ดีๆ หน้าตาสะสวยหุ่นเช้งวับแม่ให้มาเยอะ กูก็รีบกดรับทันที ไอ้อย่างนั้นหาที่ตาย สมัยนี้ AI มันแต่งรูปได้สวยกว่าตัวจริงเป็นล้านเท่า อาตมาภาพเจอบ่อย ถึงเวลาส่งมาแล้วก็ซุ่มเงียบ รอดูอยู่3 นาที 5 นาที ถ้าไม่รายงานตัวมึงเจอบล็อกแน่นอน พวกประเภททุจริตจะมาลักษณะอย่างนี้เสมอ ก็คือทักไลน์ส่วนตัวอย่างเดียว กลัวว่าคุยกันตั้งแต่แรกถ้าคนอื่นรู้ อาจจะหลอกเหยื่อไม่สำเร็จ โดยเฉพาะพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ อาตมาภาพโดนมาแบบเนียนมากๆ ก็คืออยู่ๆมีข้อความส่งเข้ามาว่าถูกลอตโต้3 ล้านเหรียญสหรัฐ โอ้โหโคตรรวยเลย ถามไปว่าถูกได้อย่างไรก็บอกว่าเป็นลอตโต้การกุศลใช้สุ่มจากเบอร์โทรศัพท์ พอดีได้เบอร์ของท่านมา อาตมาภาพบอกว่าถ้าอย่างนั้นบริจาคการกุศลไปเลย3 ล้านดอลลาร์นั่น เขาบอกว่าไม่ได้ตามระเบียบของเขาต้องเบิกออกมาก่อน ขอให้ติดต่อไปที่อีเมลนั้นที่หมายเลขนี้อาตมาภาพดีดทิ้งไปเลย อีกไม่นานมาใหม่ บอกว่ามีชื่อของท่านและหมายเลขโทรศัพท์นี้คาอยู่ถูกลอตโต้ทำไมไม่เบิก ให้รีบติดต่อไปที่หมายเลขนี้โดยด่วน อาตมาภาพดีดทิ้งไปตามเคย กูไม่เคยซื้อลอตโต้กูจะไปถูกได้ยังไง อีกปีต่อมาถูกลอตโต้อีกแล้วอีก2 ล้านเหรียญสรุปแล้วเนี่ยอาตมาภาพมีเงินลอตโต้คาอยู่5 ล้านดอลลาร์ มันเป็นเรื่องสำคัญที่ว่าเราโลภหรือเปล่า เขาบอก3 ล้านเหรียญเป็นเงินไทยก็หลายร้อยล้าน แต่ว่าเราต้องโอนค่าดำเนินการโอนภาษีให้เขา เขาถึงจะโอนยอดเงินมา เราโอนไปที 700,000 800,000 นี่ไหวไหม มีการแนะนำซะอีกว่าอย่าบอกใครเพราะเดี๋ยวคนรู้แล้วจะมาขอตังค์ บางรายก็โทรมาบอกว่าอยู่ในห้อง ICU ไม่รู้ว่าผ่าตัดวันนี้จะรอดหรือเปล่า ที่บ้านสะสมเครื่องมุกเอาไว้มากทั้งโต๊ะหมู่ทั้งเก้าอี้รับแขก ราคารวมๆแล้วหลายแสนบาท ศรัทธาในชื่อเสียงของพระคุณเจ้าจะตั้งใจถวายเป็นการทำบุญเผื่อไว้ครั้งสุดท้าย เพียงแต่ว่าโยมอยู่ห้อง ICU ไม่รู้หมอที่ไหนใจดีให้มันใช้โทรศัพท์ได้ ตอนนี้โทรเรียก10 ล้อไปขนของขึ้นอยู่ ขอพระคุณเจ้าช่วยโอนเงินค่าน้ำมันให้กับรถ10 ล้อสัก 9,000 บาท เขาจะได้ขนของไปส่งวันนี้เลย อาตมาภาพถามว่าบ้านโยมอยู่ใกล้วัดไหนที่สุดถวายวัดนั้นแหละ เขาคงไม่เคยมาวัดท่าขนุน เนื่องเพราะว่าถ้ามาวัดท่าขนุนจะเห็นว่าแทบไม่มีอะไรเลยนอกจากศาลาเปล่าๆ อีกรายหนึ่งโทรมาบอกว่าเคยมาถวายสังฆทานกับหลวงพ่อ 2,000 บาทจำได้ไหมครับ ตอนนี้ผมตกรถอยู่ที่นั่นที่นี่ รบกวนหลวงพ่อช่วยโอนเงินค่ารถให้ผมสัก 1,000 บาทจะได้กลับบ้านได้ อาตมาภาพถามกลับไปว่าโยมเคยมาทำบุญกับอาตมาภาพแน่นะ เขาบอกว่าแน่ครับ วันนั้นเวลานั้นหลวงพ่อน่าจะจำได้ ก็เลยบอกไปว่าถ้าโยมเคยมาต้องรู้ว่าวัดอาตมาภาพอยู่กลางป่า กว่าจะเดินทางไปถึงธนาคารใช้เวลาหลายชั่วโมงแล้วโยมใช้อาตมาไปโอนเงินอย่างไร เขาบอกว่าโอนเงินออนไลน์ก็เลยบอกกลับไปว่าพอดีไม่มีบัญชีออนไลน์ สรุปไม่รู้ใครหลอกใคร พวกนี้ดีอยู่อย่างคืออาตมาไม่ค่อยกดทิ้งหรอกอยากรู้ลีลามันก็ชวนคุยไปเรื่อย อีกลายหนึ่งมาถึงก็เบอร์ของท่านพัวพันกับการฟอกเงินจะโดนปิดเบอร์เดี๋ยวนี้แล้ว ให้รีบโทรกลับไปที่เบอร์นี้เบอร์นี้ ไม่เช่นนั้นแล้วภายใน1 ชั่วโมงนี้จะโดนปิดเบอร์โทรศัพท์อาตมาภาพบอกปิดไปเลย กูมีตั้งหลายเบอร์ขี้เกียจจ่ายค่าโทรศัพท์รายเดือนอยู่ เพราะฉะนั้นโยมจะเห็นว่าถ้าเราไม่โลภโอกาสที่พวกคอลเซ็นเตอร์หลอกเราได้จะน้อยมาก ส่วนใหญ่มักจะโลภ เจออยู่รายหนึ่งเป็นสามเณรเพิ่งจะบวชพระได้2 พรรษา มาติดต่อกับผมอาตมาภาพ ว่าจะแนะนำโยมรายหนึ่งให้ เป็นบุคคลสำคัญระดับชาติ ที่ใครๆลือว่าสวรรคตไปแล้วแต่ไม่จริง หากแต่ไปทำมาหากินอยู่ประเทศจีนตอนนี้มีเงินหลายแสนล้าน จะโอนเงินมาช่วยน้องชายที่ครองราชย์อยู่ แต่รัฐบาลบล็อกเอาไว้ไม่ให้โอน ดังนั้นเงินจำนวนมากก็เลยต้องทยอยกันเข้าบัญชีหลายๆคนเข้ามา เพื่อที่ไม่ให้รัฐบาลรู้ พิจารณาแล้วว่าท่านเป็นผู้มีบารมีพอที่จะร่วมงานกันได้ อาตมาภาพได้ยินแล้วก็กลืนน้ำลายดังเอื้อก เรื่องแบบนี้มึงก็เชื่อได้เนาะ และเป็นเรื่องอัศจรรย์มากว่าพวกนี้ ไม่ทราบเหมือนกันว่าเรียนจิตวิทยามาหรืออย่างไร เขาสามารถพูดให้เราคิดว่าเป็นคนสำคัญที่สุด เป็นบุคคลที่ต้องมีต้องช่วยเขาเลย ซึ่งถ้าหากว่าไปตกลงปลงใจเมื่อไรเดี๋ยวก็ต้องโอนค่าดำเนินการแบบโน้นแบบนี้ไปเรื่อย ไม่รู้จบไม่รู้พอกันเสียที ยังโชคดีว่าทางรัฐบาลจีนช่วยกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทางประเทศพม่าไป วันหนีไปตั้งฐานที่เขมร รัฐบาลของเราก็ดันทำอะไรโง่ๆเซ่อๆให้ทหารจัดการปิดชายแดนซะ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ระยะนี้ก็เลยหายไป ไม่อย่างนั้นแล้วจะรำคาญกว่านี้อีกเยอะ ซึ่งในวันเข้าพรรษานั้นกิจกรรมของทางวัดท่าขนุนจะมีน้อยมาก เพราะว่าส่วนใหญ่จะทำสำเร็จเรียบร้อยไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว หลังจากงานทำบุญเช้าแล้วก็จะเหลือแค่สังฆทานสลากภัตในตอนค่ำ ซึ่งของเราเองญาติโยมก็แทบไม่ได้มีส่วนร่วมเพราะว่าวัดจัดเอง ความจริงสลากภัตควรที่จะให้โยมร่วมกันเป็นเจ้าภาพ แต่ด้วยความที่ว่าญาติโยมจัดมามากน้อยต่างกันลักลั่นกันมาก ถ้าให้ทางวัดจัดเองก็จะใกล้เคียงกัน อาตมาภาพตั้งแต่เป็นเจ้าอาวาสก็เลยจัดเองมาโดยตลอด จะมีมากน้อยต่างกันก็ตรงปัจจัยที่เป็นเงินสด ก็คือมีตั้งแต่ 3,000 บาท 2,500 บาท 2,000 บาท 1,500 บาท 1,000 บาท 500 บาทเป็นต้น ให้แต่ละคนไปวัดกันว่าใครภาวนาพระคาถาเงินล้านแล้วมีผลมากกว่า ความจริงมีเคล็ดลับในการจับสลากพัดอยู่แต่ไม่บอก ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวกวาดรางวัลใหญ่ไปหมดคนอื่นจะเดือดร้อน อีก5 นาทีพระภิกษุสามเณรขึ้นอาสน์สงฆ์นะจ๊ะ พรรษานี้วัดท่าขนุนมีพระเก่า35รูปพระใหม่7รูปสามเณรใหม่1รูป การบวชจำพรรษาปีนี้รอดมาได้แค่รูปเดียว อีก2นาคหลุดหายไป ไม่ผ่าน QC เพราะว่าของวัดท่าขนุนเราต้องมาเป็นนาคล่วงหน้ากันนาน คนไม่ตั้งใจจริงไม่มาบวช โดยเฉพาะญาติโยมรอบๆวัด เขารบรักหลวงปู่สายอดีตเจ้าอาวาสเป็นอย่างมาก จะบวชลูกเมื่อไรต้องแห่มากราบหลวงปู่สายก่อนแต่ไปบวชวัดอื่น บอกว่าถ้าอยู่วัดท่าขนุนเดี๋ยวลูกจะลำบาก พอตี 3:30ก็ต้องตื่นมาทำกรรมฐานกันแล้ว ทำวัดเช้าทำวัดค่ำอีกวันละ3 รอบ แถมยังออกบิณฑบาตทุกวัน ฝนตกกระหน่ำเป็นฟ้ารั่วก็บิณฑบาต กลับมาแทนที่จะได้ข้าวสวยก็กลายเป็นข้าวต้ม เวลาเปิดบาตรรับโยมน้ำมันลงไปด้วย ก็กลัวลูกจะลำบากกันก็เลยไม่ค่อยอยากจะให้บวชวัดท่าขนุน ซึ่งเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องอะไรที่ย้อนแย้งมาก เขาบอกว่าวัดท่าขนุนเคร่งเกินไป อาตมาภาพเองก็หัวเราะไม่ได้ร้องไห้ไม่ออก ญาติโยมอยากได้พระเณรที่เคร่งครัดต่อพระวินัยแต่กูไม่ให้ลูกบวชวัดนี้ ฟังแล้วน้ำตาจิไหล ตั้งแต่อาตมาภาพเป็นเจ้าอาวาสมา แป๊บๆเดียวจะ20 ปีแล้ว <laughs> ยังไม่มีปีไหนที่มีพระน้อยกว่า30 รูป ถ้าใครต้องการเรียนส่งเรียนไปจนสุดกำลังของท่านไม่ใช่ของอาตมา ถ้าใครต้องการปฏิบัติธรรมติดขัดตรงไหนสอบถามได้ทุกขั้นตอน อย่างนั้นพระวัดนี้ก็เลยค่อนข้างจะแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ก็คือฝ่ายเรียนกับฝ่ายปฏิบัติ แต่ก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข พระภิกษุสงฆ์และแม่ชีที่จบปริญญาเอกของจังหวัดกาญจนบุรี ในช่วงแรกมีทั้งหมด13 รูป เป็นของวัดท่าขนุนไป6 รูป เห็นแม่ชีหุงข้าวต้มแกงให้โยมอยู่ภายในวัด โยมก็ไม่รู้หรอกว่านั่นเป็นแม่ชีด็อกเตอร์จบปริญญาเอกอยู่2 รูป อาตมาภาพไม่มีกติกา เรียนจบปุ๊บสึกปั๊บก็ไม่ว่า แต่ว่าตอนที่อยู่ถ้าไม่ปฏิบัติธรรมก็ต้องเรียนห้ามอยู่เฉยๆ มีอยู่สาขาวิชาหนึ่งก็คือปริญญาโทการพัฒนาสังคม ส่งไปเรียนจบมา6รูป สึกไปพัฒนาสังคมซะ6รูป ก็เลยบอกกับผู้อำนวยการหลักสูตรว่าต่อไปหลักสูตรนี้อย่าเลี้ยวไปแถววัดท่าขนุนอีก มันดีเกินไป ทำให้พระบวชแล้วเห็นช่องทางถึงเวลาเรียนจบก็ไปพัฒนาสังคมกัน เป็นอะไรที่ขำๆดี ปัจจุบันนี้ถ้าเป็นพระภิกษุสามเณรทั้งอำเภอทองผาภูมิ ถ้าใครเรียนที่วิทยาลัยสงฆ์กาญจนบุรี มาเบิกค่ารถได้ที่วัดท่าขนุนเดือนละ 3,000 บาทต่อรูป พูดง่ายๆว่าส่งเรียนทั้งอำเภอ ส่วนทุนการศึกษาระดับประถมมัธยม ก็ให้ทั้ง 34 โรงเรียนในอำเภอนี้ โรงเรียนประถมให้ 20 ทุน โรงเรียนมัธยมให้ 30 ทุน ปีหนึ่งก็หลายล้านบาทอยู่ เพราะฉะนั้นสีกากอบแกไม่เลี้ยวมาวัดนี้หรอก เพราะมีเท่าไหร่ก็ใช้หมด